จากการที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียนสำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามได้เปิดช่องทางเพื่อให้ประชาชนที่ไม่ได้รับความสะดวกหรือได้รับความเดือดร้อนจากการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะทุกชนิดหรือผู้ที่พบเห็นการกระทำที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้สามารถแจ้งข้อมูลหรือเรื่องร้องเรียนได้ที่โทร 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงนั้น จากการดำเนินงานพบปัญหาก็คือข้อมูลที่ได้จากการร้องเรียนยากต่อการตรวจสอบเพราะมีเพียงข้อมูลจากคำบอกเล่าจากผู้ร้องเรียนเท่านั้นและผู้ร้องเรียนส่วนใหญ่ไม่สะดวกในการเข้ามาติดต่อที่สำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามเพื่อนำหลักฐานมาให้เพิ่มเติมประกอบคำร้องเรียนเช่นภาพถ่ายคลิปวิดีโอดังนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการรับบริการรถโดยสารสาธารณะหรือผู้ที่พบเห็นการกระทำที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนและเพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องที่ได้รับร้องเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามจึงได้คิดค้นนวัตกรรมด้วยสื่อออนไลน์โดยการรับเรื่องร้องเรียนผ่านระบบไลน์โดยใช้ชื่อว่า 1584 DLT ขนส่งสารคาม ซึ่งการสร้างนวัตกรรมรับเรื่องร้องเรียนนี้ได้ทำการสร้าง QR Code ของ 1584 DLT ขนส่งสารคามเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการด้วยการสแกน QR Code โดยใช้โทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนจากนั้นประชาชนก็สามารถแจ้งข้อมูลเรื่องร้องเรียนผ่านทางไลน์ซึ่งจะสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนทั้งส่งข้อความหลักฐานภาพถ่ายและคลิปวิดีโอได้อย่างสะดวกสบายเช่นเรื่องควันดำเกินที่กฎหมายกำหนดเก็บค่าโดยสารเกินที่กฎหมายกำหนดบรรทุกผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่งผู้โดยสารจอดรถในทางเดินหรือไหล่ทางโดยไม่แสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณไม่ใช้อุปกรณ์ล็อกตู้บรรทุกสินค้าสูบบุหรี่ในขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นต้นโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องร้องเรียนตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งข้อมูลที่ได้จากการร้องเรียนผ่านระบบไลน์ จะมีข้อมูลที่สมบูรณ์ชัดเจนมากกว่าการได้รับข้อมูลจากการบอกเล่าเพียงอย่างเดียวและจะเป็นหลักฐานที่สำคัญอย่างยิ่งในการประกอบการพิจารณาดำเนินการเข้าไปตรวจสอบตามข้อร้องเรียนทำให้การดำเนินการตรวจสอบนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น โดยหลังจากรับเรื่องร้องเรียนแล้วจะนำเรื่องร้องเรียนเสนอผู้บังคับบัญชาตามลำดับภายใน 24 ชั่วโมงซึ่งผู้ที่ร้องเรียนก็จะได้รับเงินรางวัลจากการแจ้งข้อมูลกับสำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามหลังจากตรวจสอบว่ามีการกระทำความผิดจริงและได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับจากผู้ที่กระทำความผิด
ประชาชนได้ประโยชน์ตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือประชาชนเนี่ยก็คือสามารถที่จะเป็นผู้มีส่วนร่วมในการกระทำปราบปรามผู้กระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับรถบนท้องถนนนะครับ เป็นหูเป็นตาให้กับทางราชการนะครับแล้วก็ส่วนที่ได้จริงๆก็คือจะมีเงินรางวัลนำจับให้กับประชาชนนะครับผู้ที่แจ้งเบาะแสเข้ามานะครับข้อมูลต่างๆทางเราก็จะปิดไว้เป็นความลับทางราชการโดยที่ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับ
และนอกจากจะแจ้งเรื่องร้องเรียนต่างๆแล้วทางสำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามยังได้ออกแบบลาย 1584 ขนส่งสารคามโดยสร้างหน้าจอให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการข้อมูลข่าวสารของสำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามและกรมการขนส่งทางบกได้โดยสะดวกด้วยการออกแบบเชื่อมต่อข้อมูลไปยังเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกเว็บไซต์สำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามรวมถึงบริการอื่นๆเช่นสอบถามข้อมูลค่าภาษีรถประจำปีซึ่งผลการดำเนินงานปรากฏว่ามีประชาชนแจ้งข้อมูลข่าวสารข้อร้องเรียนต่างๆเพิ่มมากขึ้นและสำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการกับผู้กระทำผิดได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ถ้าไม่มีไลน์ตัวนี้ก็คือประชาชนจะไม่กล้าเข้าถึงโดยตรงนะครับแต่ต้องเข้ามาแจ้งเรื่อง ร้องเรียนหรือเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานซึ่งประชาชนไม่สะดวกที่จะเข้ามานะครับแต่ถ้ามีไลน์นวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาประชาชนจะเข้าถึงได้รวดเร็วนะครับกล้าแสดงออก ในการที่จะแจ้งข้อมูลต่างๆแล้วก็สามารถที่จะดูข้อมูลเกี่ยวกับ ทางของหน่วยงานเราได้ชัดเจนมากขึ้นครับ
ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากนวัตกรรมการสร้างลาย 1584 DLT ขนส่งสารคามทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมสร้างวินัยและความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนผู้ขับรถได้ตระหนักและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนประสิทธิภาพการทำงานโดยการใช้เทคโนโลยี Thailand 4.0 อันจะนำไปสู่การสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับประชาชนต่อไป